สวัสดีครับ เข้าครัวเห็นแล้วครับผม ปะกับครัวบ้านกับชายติ่งครับ วันนี้ครับผม มา เมนูนี้ครับผม เมนูไก่ครับ ผมจะทำแกงอ่อมเลยครับผม พริกแกงมีอย่างพ่องผมตำเองนะครับผม มีกะปิครับ มีข่าครับผม ไอ้ใส่บักแขวนนะครับ จะไคร้ครับผม พริกครับ หอมแดงครับ หอมขาว นี่ครับ แล้วก็ผักแคอยู่นี่ครับ ต้นหอมผักชีครับผม นี่แกงอ่อมผักแคนะครับ วันนี้นะครับผม ไป ตามมาครับ ใส่เกลือนะครับ อันแรกครับ นี่ เรียบร้อย ผมก็จะเอาที่มันยากก่อนเนาะ ข่าตะไคร้ใส่ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวก็มันละเอียดแล้วเดี๋ยวค่อยใส่พริกครับ อ่ะ มาตำกันเลยครับ ตำให้ละเอียดเลยนะครับ มา ทีนี้ผมเสร็จแล้วนะครับ ผมจะใส่พริกนะครับ พริกแห้งครับ ใส่ไปเลยครับ นี่ ใส่พริกแห้งเลยครับ แล้วเดี๋ยวกระเทียมกับไอ้หอมขาวกับหอมแดงค่อยใส่ทีหลังนะครับเนาะ ผมตำให้ละเอียดก่อนนะครับผม อ่ะ เรียบร้อยนะครับผม กะปิครับ หอมแดงหอมขาวครับ ใส่ไปครับ ทีนี้ครับ นี่ ใส่เลยครับ ผมใส่พริกดิบด้วยนะครับ จะได้เผ็ด เพราะกินเป็นพริกใหญ่นะครับเนาะ อ่ะ ตำให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปคั่วไก่ก่อนครับ อ่ะ กระทะฮ้อนแล้วนะครับผม ใส่น้ำมันครับ นิดหน่อยครับ เอาพริกแกงลงไปผัดครับ นี่ครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ นี่ พริกแกงหอมแล้วก็น้ำล้างครกใส่ไปนิดนึงครับ ไก่ครับ ลงเลยครับ นี่ ผัดครับทีนี้ครับ น้ำล้างครกใส่ไปก่อนครับ นี่ สูตรของบ้านกับชายติ่ง ทำกับข้าวต้องมีน้ำล้างครกครับ ผัดให้มันเข้ากันก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวค่อยเติมน้ำครับ ครับ ซุปก้อนครับ ใส่ไปครับ หนึ่งก้อนครับ ทีนี้ก็เติมน้ำแล้วครับ เติมน้ำ นี่ครับ ดูสีสัน สีสันครับ สุดยอดครับ คนก่อนครับเนาะ ให้มันเข้ากัน ให้มันทั่วๆ ก่อนครับ เดี๋ยวมันติดกระทะครับ พอแล้วครับผม รอน้ำเดือดนะครับ ครับ มาจิ้มก่อนนะครับ จางอย่างเดียวครับ ปรุงครับ ครับ ปรุงกันนะครับเนาะ ก็สุดยอดนะ สุดยอดอยู่นี่ ใส่รสดีนะครับ นู่นน่ะ อ่อน บนนั่นน่ะ นี่ครับ ขาดบ่ได้ครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ใส่ไปครับ นี่ ทำแบบบ้านๆ ใส่แบบบ้านๆ ครับ เสร็จแล้วนะครับผม ใส่แล้วครับ นี่ครับ ใบผักแคครับ ใส่ไปครับ ต้นหอมผักชีครับ ใส่ไปครับ นี่ ร้อยครับ คนครับ รอผักสุกสักกำนะครับผม แล้วตักใส่จานครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผม ปิดไฟครับ นี่ครับ พร้อมเสิร์ฟครับ นี่กล้องแทนใกล้ๆ นี่ครับ นี่ มาใกล้ครับ โอ้โห อ่อมไก่ใส่ใบผักแคครับ นะ ผมขอจิ้มก่อนนะครับ ขอจิ้มน้ำก็ได้ครับ มันฮ้อนอยู่เนาะครับเนาะ ขอจิ้มแต่น้ำก็พอแล้วครับ โอ้ สุดยอดครับผม แกงอ่อมไก่ใบผักแค หอมพริกแกงครับ พริกแกงตำเองครับผม หอมใบผักแค หอมพริก เครื่องแกงเนาะ เดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวก่อนครับ ไปแล้วครับผม